อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ต่อกันครับในคอร์สของเรานะครับ ก็เรื่องเสียงใช่ไหมอันนี้จะขึ้นหัวข้อที่สองแล้วนะครับคราวที่แล้วเราเคลียร์เรื่องแรกไปแล้วก็คือเกี่ยวกับธรรมชาติของเสียงใช่ไหมอัตราเร็วเสียง แล้วก็การสะท้อนการแทรกซ้อนของเสียงเนี่ยเคลียร์ไปแล้วในหัวข้อแรกนะครับ คราวนี้เราจะขึ้นมาหัวข้อที่สองแล้วนะครับ ซึ่งหัวข้อนี้บอกไว้เลยว่าโคตรสำคัญนะครับ เพราะว่าหัวข้อนี้นะครับเป็นถ้าใครจะสอบวิชาสามัญหรือกสพทเนี่ยนะครับห้ามพลาดคือสี่คะแนนข้อนี้ต้องได้แน่นอน ในบรรดาข้อสอบเก้าสามัญตั้งแต่ปีห้าห้าหรือปัจจุบันนะครับมีอยู่แค่หัวข้อเดียวไม่ใช่บทนะหัวข้อเดียวที่ออกข้อสอบทุกปีไม่เคยหายเลยสักปีนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับเดซิเบลหรือที่เราชอบเรียกกันติดปากเดซิเบลที่จริงมันชื่อเรื่องว่าการได้ยินของเสียงหรือความดังความค่อยของเสียงนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าไม่เคยหายเลยนะครับและก็ออกมาหลายรูปแบบมีแต่แบบง่ายไปถึงแบบยากหรือแบบอะไรวะอีอย่างวะก็มีนะครับและใน PAT สองก็ออกนะนะครับและล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าไปโผล่ในพวก PAT สามไปด้วยงั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสุดยอดสำคัญครับของบทเรื่องเสียงถามว่าเรื่องเสียงไม่ควรทิ้งเรื่องอะไรเลยก็คือเรื่องนี้นะครับการได้ยินเสียงพร้อมยัง อ่ะมาลุยครับหยิบสมุดมาจดกันก่อนเลยครับพวกเรานะครับเช้าเช้าแจ่มใสวันนี้นะครับมาลุยครับการได้ยินเสียงครับ การได้ยินเสียงนะครับอ่าหรือบางหนังสือเขียนว่านะสมบัติการได้ยินนะครับหรือบางหนังสือเนี่ยถ้าเกิดเขียนแบบอะไรนะละเอียดเลยก็ใช้คำว่าความดังความค่อยของเสียง ความดังค่อยนะครับของเสียงนะครับอ่ะหลายๆคนจะมีความคิดว่านะครับความดังความค่อยของเสียงเนี้ยน่าจะเกี่ยวกับความถี่หรือเปล่าเพราะว่าความถี่สูงเนี่ยเสียงน่าจะดังใช่ไหมความถี่ต่ำเสียงน่าจะเบาจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นไม่เกี่ยวนะครับคือความถี่มันเป็นการบอกในแง่ของเสียงแหลมกับเสียงทุ้มใช่ไหมว่าเสียงอันไหนแหลมกว่ากันหรือทุ้มกว่ากันนะครับไม่จำเป็นนะว่าเสียงความถี่สูงจะต้องมีความดังมากกว่าเสมอไปไม่จำเป็นทุกครั้งโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับจริงๆแล้วถ้าเราจะพูดถึงความดังของเสียงเนี่ยเราไม่ได้มองในแง่ของความถี่นะครับเรามองในแง่ของพลังงานไงเพราะคลื่นก็คือกระบวนการส่งพลังงานถูกไหมครับนะตัวอย่างเช่นถ้าน้องเคยไปดูคอนเสิร์ตป่ะที่โรงเรียนอ่ะเวลามีประกวดดนตรีอ่ะที่เสียงเครื่องดนตรีดังกว่าเสียงนักร้องอ่ะไม่ได้ยินเลยนักร้องแหกปากอะไรนั่นแหละครับน้องลำโพงมันดังมากใครเป็นแบบเขาเรียกว่าขาประจำคอนเสิร์ตอ่ะจะชอบเอาตัวไปอยู่ใกล้ลำโพงอ่าเพราะเสียงจะดังไงและมันใจมันจะสั่นสะเทือนตึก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 ไงเพราะว่าผิวหน้าลำโพงเนี่ยมันกระเพื่อมแรงมากพอมันกระเพื่อมแรงมากเนี่ยมันก็สั่นอากาศให้มันกระเพื่อมแรงไงมาถึงตัวเราเรารู้สึกว่าตัวเราสะเทือนโอเคป่ะ นั่นคือพลังงานสูงมากครับน้องโอเคไหมงั้นจริงๆแล้วเนี่ยเสียงจะดังหรือจะเบามันขึ้นอยู่กับพลังงานอ่าถ้าลำโพงหูฟังพลังงานเยอะเท่ากับไอตัว ลำโพงคอนเสิร์ตนะหูฟังระวางกับพื้นเนี่ยก็ขยับได้เปิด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 โคตรน่ากลัวนะครับอันนั้นอย่ายัดเข้าหูนะครับอาจจะไม่มีหูได้อีกแล้วนะครับหูระเบิดนะครับโอเคนะงั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมองในแง่ของพลังงานน้องแต่ว่าในเรื่องของการได้ยินเนี่ยเขาจะชี้เฉพาะเจาะจงไปถึงปริมาณอันหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าความเข้มเสียงครับ เราจะวัดความดังของเสียงในปริมาณที่มีชื่อว่าความเข้มเสียงนะครับเอ่อความเข้มเสียงนี้ไม่ใช่แบบโอ้โหสวัสดีครับน้องๆนะครับอันนั้นเอ่อเสียงเข้มนะครับเนี่ยมุกบาทสองบาทพี่เล่นหมดแล้วนะครับ <laughs> ตอนเช้าๆแก้ง่วงไงมุกบาทสองบาทพี่เล่นหมดเลยนะครับอ่ะความเข้มเสียงคืออะไรนะครับหลายๆคนจะจำสูตรได้เลย I เท่ากับ P ส่วน สี่ พาย R กำลังสองนะครับจริงๆแล้ว I ไม่ได้เท่ากับสี่ส่วน P ส่วน สี่ พาย R กำลังสองเสมอไปนะเว้ยเขียนเปล่าที่โรงเรียนตมห้าอาจจะพูดมาแบบกรณีง่ายๆไงหรืออาจารย์อาจจะไม่ได้ระบุว่ามันต้องเป็นกรณีนี้เท่านั้นนะครับอันจริงแล้วเรามาดูนิยามหน่อยเนาะพี่ว่านิยามมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับน้องรู้ไว้ใช่ว่าเผื่อไปออกแบบแผนสองไง part บรรยายไงจะได้ทำได้ด้วยความเข้มเสียงนะครับมันหมายถึงพลังงานนะครับพลังงานหมึกแห้งปั๊มหมึกแป๊บอ่ะมานี่พลังงานนะครับ ที่ตกกระทบนะครับที่ตกกระทบอ่า พื้นที่นะครับในหนึ่งหน่วยเวลานะครับในหนึ่งหน่วยเวลา อ่ะนี่คือนะครับนิยามของความเข้มเสียงจะไม่ใช่ P ส่วน A ด้วยโอเคไหมกะโหลกกะลามากอันนั้นไม่ใช่นะครับมันคือพลังงานที่ตกกระทบพื้นที่ในหนึ่งหน่วยเวลางั้นมันเป็นการบอกเลยอะครับว่าความเข้มเสียงเนี่ยมันขึ้นกับเจ้าตัวพลังงานโอเคไหมและขึ้นกับตัวอะไรอีกด้วยพื้นที่และก็เวลานะครับเพียงแต่ว่าความสะดวกในการใช้งานเนี่ยเราไม่ได้ใช้ตามนิยามนี้เป๊ะๆไอสูตรที่น้องเคยเรียนที่โรงเรียนเนี่ยมันมีที่มานะครับเขาไล่มาเมะไว้ อาร์ ไอ เนี่ยนะครับมันเท่ากับพลังงานต่อพื้นที่อ่ะพลังงานที่ตกกระทบพื้นที่อ่ะต่อหน่วยเวลาแบบนี้โอเคไหมบังเอิญว่าอะไรบังเอิญว่าไอพลังงานหารเวลาเนี่ยเราเรียกมันว่ากำลังโอเคไหมพลังงานหารเวลาเนี่ยเราเรียกว่ากำลังนะครับจำได้ไหมนิยามกำลังตอนที่เราเรียนเรื่องบทงานพลังงานมันคือพลังงานต่อหนึ่งหน่วยเวลาใช่ไหมครับนะงั้นเพื่อความสะดวกเนี่ยเขาก็เลยจะมองเป็นตัวปริมาณที่มีชื่อว่ากำลังแทนโอเคไหมครับนะเพราะจะให้มาวัดเวลาอะไรก็คงจะลำบากนะครับในการใช้งานจริงๆนะครับงั้นสูตรของความเข้มเสียงนะครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเริ่มต้นเลยก็คือ I เนี่ยเท่ากับ P ส่วนด้วย A P คือ power นะกำลังของเสียงโอเคไหมต้องเขียนไหม P กำลังเสียงนะครับบางคนลืมหมดแล้วนะครับบางคนคิดว่า P คือโมเมนตัมนะครับ <laughs> บางคนคิดว่า P คือความดันนะครับเอาเข้าไปนะครับกำลังของแหล่งกำเนิดเสียงนะครับงั้นนี่คือสมการหลักเลย I เท่ากับ P ส่วนด้วย A ครับ ฟิสิกส์เนี่ยเวลาน้องอยากจะดูหน่วยก็ดูที่สูตรได้ใช่ไหมกำลังเนี่ยหน่วยเป็นวัตต์ แต่ว่านอนไม่ห่มผ้าหน่วยเป็นวัตต์นะครับ นั่นแหละครับเล่นนะมุกบาทสองบาทเล่นหมดนะครับอ่ะพื้นที่ในตารางเมตรแต่เด่นแต่เด่นเต้นนะครับปรึ๊บปรึ๊บนะครับงั้นกำลังเนี่ยจะมีหน่วยเป็นวัตต์ต่อตารางเมตรเห็นไหมมีหน่วยเป็นวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับไม่ใช่กำลังตัวดีความเข้มพูดผิดนะครับ งั้น เราจะวัดความเข้มในปริมาณหน่วยนี้นะครับประเด็นคือมนุษย์เราอ่ะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะเรื่องมากนะครับเอ่อถ้าเกิดความเข้มเสียงมันน้อยเกินไปก็ไม่ได้ยินเยอะเกินไปก็บ่นโอ๊ยเจ็บหูนะครับโอเคไหมมนุษย์เรามีเงื่อนไขนะครับงั้นเงื่อนไขตามหนังสือเรียนที่น้องน่าจะเคยเห็นมาบ้างนะครับอ่าถ้ายังจำกันได้อยู่นะบางคนเนี่ยเด็กกตัญญูเรียนเสร็จปุ๊บคืนครูเลยกลัวครูไม่มีสอนน้องต่อนะครับอ่ามา I minimum นะครับ I น้อยสุดนะครับ น้อยสุดที่เริ่มได้ยินนะโอเคไหมน้อยสุดที่เริ่มได้ยินนะครับซึ่งเขาจะเขียนเป็นตัว I ศูนย์อ่าเคยถามเหมือนกันว่าเอ้ยเคยถามครูทำไมเขียนมินเป็นศูนย์ครับครูบอกน่ารักมากเลยมินมันยาวศูนย์มันตัวแบบศูนย์ตัวเดียวอ่ะมันสั้นกว่าตอนเขียนในสมการมันจะดูไม่ยืดใช่ไหมเออก็น่ารักดีเนาะอ่ะโอเคนะครับ I I ศูนย์นะครับ I ศูนย์เนี่ยมีค่าเท่ากับสิบกำลังลบสิบสองวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับตัวนี้มีชื่อเรียกนะเขาเรียกว่าขีดจำกัดการได้อ่ะขีดจำขีดเริ่มต้นการได้ยินอ่าขีดเริ่มต้นการได้ยิน ตัวนี้นะครับขีดเริ่มต้นการได้ยินนะครับก็คือโดยเฉลี่ยแล้วนะครับเราจะเริ่มได้ยินเสียงเนี่ยว่าเฮ้ยมีเสียงเนี่ยก็คือตัวความเข้มเสียงเท่านี้นะครับสิบกำลังลบสิบสองนะครับน้อยเนาะนะครับคราวนี้เรามาดูค่ามากสุดอันนี้คำว่ามากสุดต้องเคลียร์ก่อนนะครับหลายคนคิดว่ามากกว่านี้ไม่ได้ยินมากกว่านี้ได้ยินโว้ยแต่อาจจะเป็นการได้ยินครั้งสุดท้ายประมาณว่าอ่ะปุ๊บไม่ได้ยินแล้ว หูดับเลยนะครับดังเกินไงเหมือนเอาหูไปจ่อใกล้ประทัดอย่างเงี้ยแก้วหูอาจจะแตกก็ได้เป็นการได้ยินครั้งสุดท้ายนะครับโอ้โหเศร้าเลยนะครับ IMAX นะครับไม่ใช่โรงหนังนะครับโอเคไหมอ่ามีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับวัตต์ต่อตารางเมตรโอเคนะ บางคนบอกเยอะตรงไหนวะหนึ่งวัตต์ต่อตารางเมตร คือมันเยอะเมื่อเทียบกับตัวน้อยไง เอาตัวอย่างง่ายๆนะเหมือนน้องมีเงินบาทหนึ่งอ่ะโอ้โหฉันจนมีเงินบาทหนึ่งอาจจะแต่อีกคนนึงอ่ะไม่มีเงินสดเลยนะแถมเป็นหนี้เขาเนี่ย อันนี้เป็นหนี้เขาเนี่ยอันนี้มันคือหนึ่งในล้านล้านถูกไหมครับเนี่ยหนึ่งในล้านล้านกับหนึ่ง หนึ่งดูรวยเลยนะครับอย่างน้อยหนึ่งเนี่ยแม่งมากกว่าหนึ่งในล้านล้านอยู่ล้านล้านเท่า รวยกว่าคนนี้อยู่ล้านล้านเท่าโอเคป่ะเพราะฉะนั้นคำว่ามากน้อยมันอยู่ที่ว่าเราไปเทียบกับใครไงนี่เหมือนสอนการใช้ชีวิตนะเราไปเปรียบเทียบกับคนรวยกว่าโอ้ชีวิตกูต่ำต้อยแต่เงินมึงเดือนเดือนเดือนสี่หมื่นอย่างเงี้ยครับไปเทียบคนเงินเงินแบบรายได้สิบล้านต่อเดือนอะไรเงี้ยมันก็ไม่มันก็ไม่ถูกต้องถูกไหมล่ะนะครับงั้นจริงๆแล้วมันคือมันคือการเปรียบเทียบนะครับไอเนี้ยมันเยอะมาเทียบกับคนนี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่านี้เสมอไปนะต้องเคลียร์ก่อนหลายๆคนไม่รู้เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอเนี่ยมันเป็นค่าในช่วงของความถี่โดยเฉลี่ยที่มนุษย์จะมีการตอบสนองเร็วๆมนุษย์จะมีการตอบสนองความถี่ได้เร็วๆคือในช่วงนี้ครับ สามพัน ถึง สี่พัน เนี่ยหูมนุษย์เนี่ยจะรับรู้ได้แบบว่า เขาเรียกว่าดีเยี่ยมนะครับ perfect ช่วงประมาณนี้นะครับเป็นความถี่โดยเฉลี่ยในช่วงที่เขาเรียกว่าได้ยินได้ดีที่สุดนะครับ สามพัน ถึง สี่พัน ตรงนี้ โอเคนะแสดงว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมตินะ หนึ่งหมื่นแปดพัน เฮิร์ตซ์เนี่ยอาจจะไม่ใช่เลขนี้ก็ได้นะครับหรือสามสิบเฮิร์ตซ์เนี่ยอาจจะไม่ใช่เลขนี้ก็ได้เข้าใจป่ะมันคือค่าโดยเฉลี่ยนะครับอันนี้เป็นความรู้ไว้นะครับ เพราะว่าบางคนจะไปเรียนนั่นไง หมออะไรเงี้ยมันต้องมีนะฟิสิกส์สำหรับการแพทย์อย่างเงี้ยเองอย่าไปจำเลข fix ตายตัวด้วยมันมีเงื่อนไขอยู่ว่าต้องหูแบบไหนถึงได้ยินแบบนี้โอเคไหมครับพอเข้าใจนะนะครับอ่ะมาต่อครับคราวนี้นะครับคราวนี้ ที่เราเรียนตอนม ห้านะครับเราจะเรียนกรณีนี้เป็นหลักเลยกรณีเป็นหลักคืออะไรเอ่ยนะครับมันคือกรณีแหล่งกำเนิดแบบจุด อ่ากรณีแหล่งกำเนิดแบบจุดนะครับปึ๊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 บอ่ะแหล่งกำเนิดแบบจุดนะครับหรือกำเนิดจุดเนี่ยแหละมันคืออะไรนะครับที่จริงแล้วลำโพงเนี่ยเรารู้อยู่แก่ใจใช่ไหมว่าด้านหน้าลำโพงด้านหลังลำโพง ต่อให้เองยืนห่างจากลำโพงเท่ากันเราได้ยินเสียงดังไม่เท่ากันนะครับ โอเคไหมหน้าลำโพงย่อมดังกว่าหลังลำโพงถูกไหมครับเพราะลำโพงมันสาดขึ้นไปทางด้านหน้านะครับงั้นจริงๆแล้วเนี่ย ต่อให้เราอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเท่ากันเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นนะว่าเราต้องได้ยินเสียงดังเท่ากันขึ้นอยู่ว่าอยู่ด้านหน้าด้านหลังด้วยนะครับงั้นมันยากถ้าเกิดลำโพงเราอาจจะเป็นแบบหน้าหน้าลำโพงสี่เหลี่ยมบางลำโพงเป็นวงกลมเงี้ยคิดยากนะครับเขาเลยมองกรณีนี้ให้เราเรียนตอนม ห้า คือแหล่งกำเนิดแบบจุดเป็นแหล่งกำเนิดตอแหลครับที่เป็นจุดที่เปล่งเสียงออกเปล่งเสียงออกรอบทิศทางเนี่ย S คือซอสเนี่ยนะครับเวลาเปล่งเสียงออกรอบทิศทางก็คือออกทุกทิศออกทุกด้านแผ่ออกไปทุกด้าน ประมาณนี้โอเคไหมอีกสักวงหนึ่งไหมอ่ะแผ่ออกไปทุกด้านยิ่งวาดวงใหญ่ยิ่งเบี้ยวนะครับ นี่คือกลมนะครับอย่าเถียงนะครับ เองมองไม่กลมคือจิตเองอคติหรือเปล่านะอ๋อวงวงนอกแย่วงนอกแย่โอเคไม่เป็นไรเหลือสองวงก็ได้ <laughs> ไม่อะไม่ยอมรับความกลมในที่นี้เลยนะ <laughs> เนาะครับอ่ะจริงๆแล้วมันไม่ใช่วงกลมเนี่ยนะ ถ้าของจริงมันคือสามมิติ มันจะเป็นทรงกลมเหมือนลูกบอลน่ะโอเคป่ะทรงกลมนะครับซึ่งมันก็จะกระจายไปเรื่อยๆแผ่ไปเรื่อยๆไงเป็นทรงกลมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโอเคไหมครับคราวนี้เนี่ยครับไอ้พื้นที่ที่เราจะเอามาคิดในสมการนี้มันคือพื้นที่รับเสียงนะครับหมายความว่าอะไรเอ่ยเช่นถ้าน้องยืนอยู่ตรงเนี้ยนะครับน้องกำลังรับเสียงในพื้นที่ของหน้าคลื่นทรงกลมวงนอก ถูกป่ะน้องเอาหูไปอยู่ตรงพื้นที่ของทรงกลมวงนอกนะครับงั้นจริงๆแล้วถ้าเราจะคำนวณนะครับอ่าจริงๆแล้วเนี่ย I A A หรือพื้นที่ของเราตรงนี้นะครับต้องเป็นพื้นที่ผิวทรงกลมจำพื้นที่ผิวทรงกลมได้ไหมสูตรอะไร ไม่ใช่พาย r กำลังสองอันนั้นวงกลมทรงกลมทรงกลม อ่านะสี่พาย r กำลังสองใช่ไหมอ่าสี่พาย r กำลังสองโอเคป่ะ งั้นแสดงว่าพื้นที่ของหน้าคลื่นทรงกลมเนี้ยคือสี่พาย r กำลังสองนะครับงั้นถ้าคนได้ยินเสียงหน้าตำแหน่งนี้นะครับความเข้มเสียงที่เขาได้รับนะก็ต้องหาจาก P หารด้วยพื้นที่ต้องเป็นอะไรสี่พาย r ยกกำลังสองโอเคป่ะนะครับนี่คือสมการที่เราเรียนตอนม ห้า แล้วเราก็คุ้นเคยดีนะครับ R เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันคือรัศมีทรงกลมแต่ถ้าเกิดมามองในรูปนี้มันก็ติ้งต่างมองว่าเป็นระยะห่างของแหล่งกำเนิดกับคนฟังก็ได้จริงๆแล้วมันคือรัศมีทรงกลมนะนะครับแต่มันความหมายโดยในเหมือนกันไงนะครับนั่นเป็นการบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยิ่งไกลเนี่ยเสียงยิ่งเบาถูกไหมครับก็ดูดิ I เนี่ยมันแปรผกผันกับ R ไง R มาก I น้อยถูกไหมครับถ้า R น้อย I มาก I มากเป็นไง เจ็บคอดีมากครับสมเป็นลูกศิษย์พี่ครับ I มากต้องเจ็บคอ I มากเสียงดังโว้ยโอเคไหมงั้นใกล้ๆเสียงจะดังไกลๆเสียงจะเบานะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ขึ้นแค่เกี่ยวกับระยะอย่างนี้อันเดียวนะเว้ยกำลังก็มีผล เคยไปซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าบ้างไหมเนี่ย หรือว่าไปไปหยิบจ่ายตังค์ให้ให้พ่อจ่ายอย่างเดียวไม่เคยดูสเปคเลย คือถ้าเราดูสเปคเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าจะมีการบอกกำลังวัตต์ใช่ไหมเอาตัวอย่างง่ายๆเลยพี่ว่าน้องน่าจะเคยซื้ออะหลอดไฟ หลอดไฟเนี่ยมันก็จะมีวัตต์บอกใช่ไหมเรารู้ว่ายิ่งวัตต์เยอะยิ่งสว่างถูกไหมแต่มันก็กินไฟใช่ไหมนะครับงั้นจริงๆแล้วไอ้กำลังเนี่ยมันเป็นการบอกเลยว่ามันใช้งานได้แบบประสิทธิภาพเยอะขนาดไหนได้พลังงานเยอะขนาดไหนในหนึ่งหน่วยเวลาโอเคไหมครับงั้นแสดงว่ายิ่งกำลังเยอะเนี่ยเสียงก็เป็นไง ดังเช่นลำโพงคอนเสิร์ตที่โรงเรียนน่ะหรือใน Impact Arena เนี่ยกำลังเยอะเสียงออกมาดังแน่นอนเมื่อเทียบกับลำโพงหูฟังน้องลำโพงหูฟังน้องกำลังแบบว่ากระจอกมากกำลังน้อยมากถูกไหมแต่ลำโพงหูฟังน้องน้องได้ยินเพราะอะไร น้องเอามันมายัดในหูระยะ R อย่างน้อยเลยโอเคป่ะระยะ R น้อย I ก็เลยมากเจ็บคอแล้วนะมึงนะครับ I ก็เลยมากโอเคไหมครับพอเข้าใจไหมเนี่ยนะครับขณะเดียวกันน่ะลำโพงคอนเสิร์ตที่เสียงดังๆกำลังเยอะน้องเอาไปตั้งสักที่ประมาณที่ประเทศรัสเซียอย่างเงี้ยเอาลำโพงไปตั้งรัสเซียแล้วเองอยู่ไทยอย่างเงี้ยสูนะไม่มีไม่มีสิ่งกีดขวางขวางกั้นเลยนะเราก็ได้ยินเสียงเบากว่าเพราะว่ามันอยู่ไกลบางทีอาจจะไม่ได้ยินเลยก็ได้ถูกไหมครับนะอ่ะเพราะนั้นครับนี่คือกรณีที่เราเรียนซึ่งมันง่ายนะครับมันง่ายเพราะมันสมมาตรทุกด้านแผ่กระจายรอบทิศทางเราจะประมาณว่ากำลังเสียงที่แผ่ไปทุกจุดนี้ก็คือ P เลยแผ่ไปทุกจุดนะครับโอเคนะประมาณนี้นะครับอ่ะเพราะนั้นครับตอนนี้เรามีสมการอยู่สองอันแล้วนะครับก็คือการหาความเข้มเสียงจากนิยามหลักกับกรณีที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงแบบจุดอ่ะจดไปนะครับ อ่ะจดเสร็จแล้วแหละนะครับปึ๊บงั้นพี่ขอเขียนสรุปสูตรตัวนี้กันนะเผื่อบางคนขี้ลืมไง I เท่ากับ P ส่วนด้วย A เท่ากับ P ส่วนสี่ พาย r กำลังสองแต่ว่า ไอ พี ส่วนสี่ พาย r กำลังสองเนี่ยต้องเป็นกรณีที่คลื่นแผ่ไปเป็นทรงกลมรอบทิศทางนะครับ เป็นจุดอะแหล่งกำเนิดเป็นจุดอะโอเคไหม อันนี้แหล่งกำเนิดจุดอ่ะพี่เขียนอย่างนี้นะ พอเข้าใจนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูโจทย์กันนะครับก็ในข้อสอบในหัวข้อนี้เนี่ยพี่ก็พยายามจะคัดมาให้มันได้หลากหลายแนวและก็หลากหลายที่พี่จะสอนเทคนิคด้วยนะครับเพราะว่ามันออกเยอะอย่างที่เราบอกไงสามัญออกทุกปีนะครับแล้วก็ แพท สองก็ออกเรื่อยๆนะครับ แพท สามมีออกแล้วที่สำคัญ โอเน็ต มีออกด้วยนะแต่ โอเน็ต อาจจะออกแค่สมการนี้ โอเน็ต ไม่ออกไอตัวเดซิเบลที่เราจะเรียนตอนหลังๆใช่ปะเพราะว่าเพื่อนสายศิลป์คำนวณไอศิลป์ภาษานะหรือสายพวกอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เรียนลอการิทึมเหมือนพวกเราใช่ปะ พวกเราสายวิทย์คณิตไงเราได้เรียนลอการิทึมบางคนอะไรคือลอการิทึม นะครับโอเคจะไม่พูดมากนะครับวิชาอื่นนะครับเพราะว่าเราเรียนวิชานี้ก็จะจำได้แค่วิชาเดียว ไม่จริงอ่ะกูว่ามึงจำอาทิตย์ที่แล้วที่กูสอนไม่ได้แล้วด้วย ลืมอีก <laughs> ความจำสั้นไม่มีอะไรยาวใช่ไหมครับน้องนอกจากสันหลังอ่ะต่อนะครับโอเคนะนี่ <laughs> หลอกด่านี่คือตัวที่ออก โอเน็ต ได้สมการนี้ออกได้นะครับอ่ะมาลองดูโจทย์กันหน่อยดีกว่าครับข้อแรกเนี่ยเป็นแนว โอเน็ต เลยครับแนวให้กำลังใจนะครับข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าอันนี้หน้าที่สี่นะครับเขาบอกว่าหวูดรถไฟมีกำลังเสียงยี่สิบสองวัตต์ ถ้าคลื่นเสียงจากรถไฟนะครับแผ่หน้าคลื่นออกไปเป็นรูปทรงกลม จงหาความเข้มเสียงณจุดที่อยู่ห่างจากหวูดรถไฟออกไปห้าสิบเมตรนะครับอ่ะจริงๆแล้วข้อนี้เอาตรงๆนะโจทย์ตลาดล่างมากเลยอ่ะน้องแทนค่าตอบก็จบโอเคป่ะแต่ว่าพี่อยากจะวาดรูปทำไมฉันอยากจะวาดรูปนะครับ ว่างๆนะครับอ่านี่คือคนฟังอย่าไปซีเรียสนะมันจะโดนรถชนตายช่างมันนะครับไม่ใช่ชีวิตเรานะครับเรื่องของเขาอ่ะเฮ้ยกำลังของไอตัวเสียงหวูดเนี่ยปล่อยมาคือยี่สิบสองวัตต์ใช่ไหมนะครับและมันก็แผ่ขึ้นมาเป็นทรงกลมตามที่เขาบอกเลยแต่พี่คงไม่วาดวงใหญ่โคตรนะเอาอย่างนี้ คนนี้ได้ยินเพราะว่าต้องมีหน้าคลื่นทรงกลมอันนึงอ่ะมาถึงหูเขาโอเคป่ะซึ่งตรงนี้นะครับถ้าวัดเป็นระยะห่างเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นระยะเท่ากับห้าสิบเมตร นี่คือรัศมีของหน้าคลื่นเสียงที่ตกกระทบคนฟัง ห้าสิบเมตรคือระยะห่างเลยนะครับโจถามหาว่าคนคนนี้นะครับจะได้ยินเสียงความเข้มเท่าใดนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับนี่คือโจทย์แบบเบสิกมากแรงกำเนิดแบบจุดเป็นทรงกลมปล่อยออกมาไงโอเคป่ะสี่พายอาร์กำลังสองจริงๆแล้วรถไฟไม่จุดฉันรู้แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นทรงกลมไงโอเคป่ะ หานะอ่ะแทนเลขกันดีกว่าครับ P คือยี่สิบสองนะครับหารด้วยสี่ A พายใช้อะไรดี สามจุดหนึ่งสี่ หรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดดี เออ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดดีกว่านะครับเพราะว่ามันน่าจะไปตัดกับยี่สิบสองข้างบนและสวยนะครับตอนนี้ระยะรัศมีเป็นห้าสิบเมตรใช่ไหมกำลังสองด้วยโอเคนะครับอ่ะมาตัดเลขครับยี่สิบสองฟรึบตัดกับยี่สิบสองไปลาก่อยนะครับเจ็ดตบขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับตอนนี้ก็กลายเป็นเจ็ดอยู่ข้างบนนะครับข้างล่างเนี้ยห้าสิบกำลังสองได้ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยนะครับคูณสี่ได้หมื่นหนึ่งนะครับเจ็ดส่วนหมื่น นะครับ แต่ตอบอย่างนี้คงไม่สวยอะไรเนาะ อย่างเงี้ยหารหมื่นมันคือคูณสิบกำลังลบอะไร ศูนย์กี่ตัว สี่ตัวใช่ไหมสิบกำลังลบสี่ครับ วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ งั้นตอบแบบนี้นะครับเจ็ดคูณสิบกำลังลบสี่วัตต์ต่อตารางเมตร ก็ยังอยู่ในช่วง min กับ max ของเราอยู่เนาะนะครับ อันนี้ถามว่ามีโอกาสออกไหมมีครับ โอเน็ต เฮ้ยแต่โอเน็ตปีนึงก็น่ารักเหมือนกันนะ แบบว่าถ้าออกตรงๆกลัวเด็กแบบว่าดูถูกไง เธอฉันก็มีสมองนะ มาออกอะไรง่ายๆ เขาเลยถาม R แทน ให้ I ให้ P หา R แทน ชิบหายถอดรูทไม่เป็น <laughs> ชีวิตมันเศร้าจริงๆนะครับ พวกเราอ่ะเขาอ้างบั๊กเยอะ บั๊กบั๊กสมองมึงอะเยอะนะครับ เออาก็มีอ๋อหนูลืมถอดรูทอะไรเงี้ย และ choice ก็ฉลาดนะ เหมือนเขารู้อะว่าเด็กแม่งพลาด เห็นป่ะ เฮ้ยแต่โอเน็ตแปลกหนึ่งนะเว้ย เรื่องเนี้ยออกมาเนี่ยเขามีสูตรให้เลย เขามีสูตรเลยบอกว่าเมื่อ I คือความเข้มเสียง P คือกำลังของเสียง มีสูตรให้อะไร มีรูปให้ด้วย เป็นทรงกลมเลย มึงไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากคิดเลข ที่จริงโจทย์น่าจะบอกว่าจงแทนค่าเลขตามนี้และคิดเลขนะครับ แต่อย่างว่าเนาะโอเน็ตมันวัดความรู้พื้นฐานน่ะ มันวิทย์วิทย์ธรรมดา วิทย์พื้นฐานน่ะ มันไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ อ่ะ ผ่านนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นข้อสอบ N บ้าง อ่า ข้อสอบ N เนี่ย คงไม่ได้คิคุอาโนเนะอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น N เก่าแล้ว ไม่รู้ว่าน้องแบบว่าทันทำตอนชาติที่แล้วหรือเปล่านะครับ มันเก่าแล้วนะครับ ข้อสองเขาบอกว่าในการทดลองเรื่องความเข้มของเสียงนะครับ วัดความเข้มเสียงที่อยู่ตำแหน่งห่างออกไป สิบ เมตรจากลำโพงได้ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบกำลังลบสอง วัตต์ต่อตารางเมตร ถ้าความเข้มเสียงเขาถามไม่ได้ถ้าครับเขาถามว่าความเข้มเสียงตำแหน่ง สามสิบ เมตร จากลำโพงเนี่ยจะเป็นเท่าใดนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับเอ่อแหล่งกำเนิดเสียงนะครับเขาไม่ได้บอกว่าเป็นแบบอะไรเราก็ขอแบบจุดกันเนาะเพราะว่าเราจะคิดง่ายนะครับ ถ้าอันนี้เป็นจุดกำเนิดเสียงเป็นซอสแหล่งกำเนิดนะครับ ตัวนี้ซอสนะครับ ปล่อยเสียงรอบทิศเลยอ่ะตำแหน่งแรกพี่เขียนด้วยสีน้ำเงินเลยกันนะตำแหน่งนี้เนี่ยสูนะปึ๊บเนี่ยห่างแค่ สิบ เมตร ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ได้รับความเข้มเสียงวัดได้นะครับสิบอ่า หนึ่งจุดสอง นะครับ คูณ สิบกำลังลบสอง นี่คือที่เขาบอกมา โอเคป่ะนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งอยู่ไกลหน่อย พี่เขียนด้วยสีเขียวกันนะอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไกลหน่อยนะครับปึ๊บผมไม่ไกลสามเท่าจริงๆอ่ะกระดานมันแคบโอเคไหมสามสิบเมตรนะครับอ่ะอันนี้เป็น ไอ สอง เห็นไหมครับ อันนี้อยากถามว่าเท่าไหร่โอเคนะครับอ่ะมาเรามาคุยกันดีกว่าครับว่าทำยังไงนะครับ คือข้อนี้ถ้าน้องจะหา ไอ สอง ตรงๆเลยเนี่ยคงยาก เพราะว่าน้องรู้แค่ระยะห่าง R ใช่ไหมตรงเนี้ยแต่น้องไม่รู้กำลังของไอตัวแหล่งกำเนิดเสียงลำโพงอันเนี้ยนะครับ งั้นปกติแล้วเวลาน้องเจอโจทย์ที่มันเป็นสองเหตุการณ์เนี่ยน้องน่าจะพอรู้เนาะว่าเราต้องเอาเหตุการณ์หนึ่งกับสองเนี่ยมาเชื่อมกัน ซึ่งไม่ว่าจะฟังตรงนี้หรือฟังตรงนี้ คุณก็ฟังลำโพงคนนี้อยู่ดีถูกไหมครับแสดงว่ามันเป็นแหล่งกำเนิดอันเดิมกำลังเสียงเท่าเดิม ใช่ไหมคือพี่จะไม่มา slow life นะ อ่า คิด ไอ หนึ่ง หา P เย่ได้ P แล้ว เอา P ไปคิดหา ไอ สอง คำถามเขาถามหา P เหรอ ไม่ได้ถามใช่ไหม แล้วเราจะไปหาให้เขาทำไมอ่ะ เรียกคะแนนสงสารเหรอ ไม่มีนะเว้ย สสสไม่มีคะแนนสงสารให้พวกเรานะเว้ย เขียนป่ะ อ่าฟัง ในเมื่อทั้งสองตำแหน่งเนี้ยแรงกำเนิดเดียวกัน พี่เซตสมการอย่างนี้เลย กำลังหนึ่งต้องเท่ากับกำลังสองบางคนโมเมนตัมหนึ่งโมเมนตัมสองจะเย็นจะเย็นนะครับ เอ่อย้ายข้างเนี่ย อันนี้เผื่อบางคนเนี่ยทักษะการย้ายข้างติดลบนะครับ อ่ะจากสมการเนี้ยถ้าพี่ย้ายข้างเนี่ยก็กลายเป็น I คูณกับสี่ พาย r กำลังอะไรกำลังสองใช่ไหมพี่ยัดเข้าไปเลยนะ กลายเป็นนะครับ I แล้วก็สี่ พาย r กำลังสองอันนี้ของเหตุการณ์แรกใช่ไหมตำแหน่งหนึ่งอันนี้เป็น I แล้วก็สี่ พาย r กำลังสองแต่อันนี้เป็นของอันที่สองโอเคป่ะนะครับเฮ้ยสี่ พายลาก่อนครับ ไปเคลียร์ธุระกันหลังบ้านเองนะครับสี่พายนะครับแทเล่นะ ไอ หนึ่งนี่คือ หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบกำลังลบสองนะครับ อาร์ หนึ่ง คือ สิบปึ๊บปึ๊บสิบกำลังสองด้วยนะอย่าลืมโอเคป่ะอ่ะ ไอ สอง อันนี้เราจะหานะครับ และ อาร์ สอง ก็คือ สามสิบ นะครับกำลังสองโอเคป่ะคราวนี้นะครับ อันนี้บอกให้เป็นเป็นจุดเล็กๆน้อยๆคือถ้าพี่ไม่เห็นใจคนไม่เก่งเลยอ่ะพี่จะไม่พูด แต่พี่เห็นใจคนที่ช้านิดนึงหลายๆคนจะเอาก้อนนี้เจ้าพอเอาก้อนนี้เจ้าปุ๊บก็ต้องเอา หนึ่งจุดสอง หาร เก้าร้อย ถ้าคนที่มีทักษะเลขก็จะบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยพูดทำไมวะเฮ้ยอย่าเห็นแก่ตัวดิมันจะมีคนที่ไม่เข้าใจจริงๆนะเว้ยเคลียร์ก่อนน้อง choice ทุก choice มีสิบกำลังลบอะไรลบสองถ้ามีสิบกำลังลบสองอยู่แล้วพี่จะไม่แตะตัวนี้เลยนิดหน่อยพี่ก็พูดนะพี่เห็นใจทุกคนนะเว้ยโอเคป่ะอ่ะถ้ามันมีสิบกำลังลบสองทุก choice พี่จะไม่ตัดตรงนี้พี่จะมองว่าคนนี้คือร้อยมองออกไหมร้อยถ้าสิบกำลังสองมองเป็นร้อยไม่ออกก็ก็ก็ไม่ต้องคุยแล้วแหละนะครับร้อยอันนี้คือเก้าอะไรเก้าร้อยไหมร้อยเก้าร้อยตัดกันได้ถูกไหมครับร้อยหนึ่งร้อยร้อยเก้าได้เก้าร้อยถูกไหมครับแล้วน้องก็จะได้ว่า ไอ สองเนี่ยก็จะเหลือแค่ตัวนี้คือหนึ่งจุดละ หนึ่งจุดสอง แล้วคูณสิบกำลังลบสองยังอยู่นะและหารด้วยเก้าอย่างนี้คิดง่ายกว่าครับเพราะอะไรอ่ะฟังง่ายๆคำตอบไม่ถึงหนึ่งอยู่แล้วพอคำตอบไม่ถึงหนึ่งปุ๊บน้องตัด choice หนึ่งจุดหนึ่งไปได้เลยถูกไหมงั้นน้องมองขำๆนะมองขำๆนะถ้าเป็นสิบสองส่วนเก้าถ้าเป็นสิบสองส่วนเก้ามันคือสี่ส่วนสาม สี่ส่วนสามมันหนึ่งกว่าๆแต่มันใช่สิบสองส่วนเก้าไหมไม่ใช่มันก็จะเป็นไม่ถึงหนึ่งกว่าๆต้องเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆใช่ปะแล้วมันเหลือ choice เดียว ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆ ศูนย์จุดหนึ่งสาม choice เดียวเลยก็กลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสาม คูณสิบกำลังลบสองวัตต์ต่อตารางเมตรโอเคป่ะนะครับคือพี่ก็ไม่อยากให้ชีวิตการคิดเลขของน้องมันทำให้ชีวิตการเรียนฟิสิกส์ของน้องมันลำบากนะครับโอเคนะต้องแยกนะแยะนะอันไหนน้องงงเลขอันไหนน้องงงฟิสิกส์นะครับจบจบเลยนะครับ <coughs> นี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับ ไม่ใช่วิธีหนึ่งดิวิธีที่สองเพราะวิธีแรกคือการไปหา P เพื่อหอกอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ คือเกิดสอบโรงเรียนอ่ะพอเข้าใจ แต่สอบแพทอย่างเงี้ยสทศมีเวลาให้เราข้อละนาทีสองนาทีอ่ะ นี่จะไปหา P ทำไมอ่ะเข้าใจป่ะนะครับคราวนี้นะครับถ้าใครเคยเรียนกับพี่มาหลายๆบทเนี่ยเราจะมีเทคนิคอันนึงที่เขาเรียกว่าการวิเคราะห์เชิงปริมาณ การวิเคราะห์เชิงปริมาณก็คือเราจะดูไงครับว่า ตัวสองเหตุการณ์เนี้ยอะไรเปลี่ยนอะไรคงที่และเปลี่ยนกี่เท่า อ่ะวางปากกาเงยหน้าเฮ้ยไอเด็กเก่ามึงทำกันเร็วมากเลยแสดงว่าแต่งั้นเด็กเก่าไม่ได้ทำวิธีนี้ใช่ไหม อย่าบอกนะเองมองแปรผัน นี่มันลูกศิษย์ข้าพเจ้ามีจิตใจของความขี้โกงนะครับยิ่งกว่าสูตรลัดคือมองแปรผันตรงแปรผกผันนี่แหละ นี่ มันมีอยู่สูตรเดียวตอนนี้ I เท่ากับ P ส่วน สี่ พาย R กำลังสอง ซึ่งถ้าเกิดเป็นการเปรียบเทียบเนี่ยน้องก็เช็คว่าใครไม่เปลี่ยนถูกไหมครับคนนี้ตอนแรกตอนหลังไม่เปลี่ยนถูกป่ะเพราะแหล่งกำเนิดอันเดิม สี่ พายค่าคงที่ถูกไหมครับน้องก็จะได้ว่า I เนี่ยแปรผกผันกับ R กำลังอะไร กำลังสองถูกป่ะแต่ว่าเหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้มันต่างกันกี่เท่าระยะ R เนี่ย สามเท่าใช่ไหมสิบต่างกับสามสิบอยู่สามเท่านะครับแสดงว่า R เนี่ยมันต่างกันอยู่สามเท่าแต่สามมันโดนกำลังสอง I เลยเปลี่ยนไปกี่เท่าเก้าเท่า อันนี้แปรผกผันนะตอนหลังไกลกว่าคือ R น้อยลงไอ R เพิ่มขึ้นตัวทีตอนหลังไกลกว่าคือ R เพิ่มขึ้นงั้น I ต้องมีค่าเป็นไงน้อยลง นะครับว่าอะไรไหม ข้อนี้พี่รู้แล้วเด็กบางคนแม่งมองตรงนี้และหารเก้าจบได้มาทันนี้เลยเสร็จโอเคป่ะอันนี้ก็เหมาะกับการทำเร็วๆนะแต่คนที่เป็นมือใหม่พี่แนะนำว่าให้ทำอย่างนี้ก่อนนะครับคนที่ทำจนรู้สึกเบื่อกูเบื่อโจทย์แบบนี้เต็มทีแล้วทำงั้นก็ได้โอเคป่ะ เอาเวลาที่เรา save ได้บางคนบอกพี่ save ไปสิบห้าวิไม่เห็นมีประโยชน์เลยมึงสิบห้าวิสิบข้อได้กี่วิ หนึ่งร้อยห้าสิบวิขอโทษนะหนึ่งร้อยห้าสิบวิเนี่ยเกือบสามนาทีนะครับที่น้องได้เพิ่มมา อย่าดูถูกเศษเวลาเศษเวลารวมกันจะกลายเป็นเวลาอันยิ่งใหญ่ ก็พูดเวอร์ไปงั้นแหละนะครับโอเคนะ โอเคนะผ่านไปข้อสองนะครับมาต่อยนะคราวนี้ข้อสามเนี่ยประเด็นแล้วครับคือข้อนี้นะครับเออมันยากตรงที่ว่าน้องต้องวาดรูปเด็กสมัยนี้พี่ขอเล่าให้ฟังเลยปัญหาตรงนี้เยอะมากคือน้องเรียนฟิสิกส์แบบหุ่นยนต์ เรียนฟิสิกส์หุ่นยนต์คืออะไรน้องก็ต้องสแกนหากันว่าโจทย์ถามอะไรคำถามนะเอาตรงๆนะเอาจากใจนะมึงอย่ามึงอย่าแบบว่าโลกสวยนะ มึงอ่านโจทย์มึงหาคำถามไม่เจอจริงเหรอ โจทย์เขาถามว่าอะไร ความเข้มเสียงไปกี่เท่านี่คือคำถาม ถ้าเราเป็นคนไทยเราอ่านออกอยู่แล้วถูกไหม และเราชอบทำเงี้ยโจทย์ถามอะไรอ่ะอยากหาคนนี้แล้วก็ขีดขีดเส้นใต้ไหมรู้อะไรบ้างอ่ารู้ตัวไปนี้ตัวไปนี้และใช้สูตรอะไรแก้มันทำได้แต่โจทย์เลเวลตลาดล่างอ่ะน้องเข้าใจป่ะแต่ข้อสอบที่มันต้องวาดรูปหรือใช้ความเข้าใจลึกซึ้งอ่ะมึงตายตายคาที่โอเคป่ะ และในห้องนี้ส่วนใหญ่อยากเรียนหมอ กับวิศวะและวิศวะก็คะแนนสูงๆทั้งนั้นเลยงั้นน้องจะมาทำแต่โจทย์ง่ายๆอย่างเดียวมันคงไม่ได้ น้องต้องวาดรูปเป็นจินตนาการนะสำคัญมากนะครับสำคัญกว่าสูตรอีกโอเคเปล่าอย่าเรียนฟิสิกส์เป็น เอ ไอ นะครับเป็น เอ ไอ เองก็เป็นได้แค่หุ่นยนต์นะครับโอเคไหมถึงจะอัจฉริยะก็เหอะนะครับอย่าเป็นคนหรืออย่าเป็นหุ่นยนต์นะเลือกเอานะครับเฮ้ยข้อสามดูเขาบอกว่านายกและนายขอเห็นพลุลูกหนึ่งแตกกลางอากาศเป็นมุมเงยรู้จักมุมเงยไหม มุมเงยคือปกติเรามองอย่างเงี้ยเงยคือเงยขึ้นอย่างเงี้ยโอเคป่ะเออเป็นมุมสามสิบเจ็ดและห้าสิบสามองศาตามลำดับนะครับความเข้มเสียงพลุที่นายกได้รับเป็นกี่เท่าของความเข้มเสียงพลุที่นายขอได้รับพี่อยากรู้มากกว่าว่าน้องวาดรูปเป็นหรือเปล่าพี่ไม่อยากรู้หรอกคำตอบน้องคิดได้เท่าไหร่ น้องวาดรูปเป็นไหม วาดรูปได้ต้องหลายแบบแต่มันจะมีแบบที่ง่ายอย่างนี้อ่ะดูขั้นแรกครับข้อนี้มันโจทย์เหมือนข้อที่แล้วตรงที่ว่ามันฟังเสียงจากพลุอันเดิม นี่นี่นี่คือพลุครับไม่ใช่แมงมุมครับพลุครับโอเคไหมใครบอกแมงมุม มีหกขา แมงมุมที่ไหนแมลงมุมมึงเล่นมุกอะไรเนี่ยอย่าเล่นมุกชีวะกับข้าข้าไม่รู้เรื่องนะครับอ่ะต่อนะครับเฮ้ยนี่นี่นี่อย่ามาแรงกับแมงอะไรไม่รู้อู้ไร้สาระนะครับปึ๊บนี่นี่คือพื้น คือการที่คนยืนบนพื้นแล้วเห็นเป็นมุมเงยก็คือเงยขึ้นใช่ไหมอันนี้ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆนะมึงไม่ต้องคนหนึ่งขวาไอ้คนหนึ่งซ้ายคนหนึ่งขวานะอันนั้นวุ่นวาย พี่วาดคนสองคนเลยและให้น้องลองตอบพี่สิ มีคนยืนใกล้กับไกล น้องว่าใครเห็นเป็นมุมเงยโตกว่ากันตอบพี่ก่อน คือบางคนเขาไม่ไม่รู้เลยเว้ยอาจารย์บางคนไม่รู้เลยเว้ยว่าเด็กแค่วาดรูปนี้แม่งก็วาดไม่เป็นแล้ว เอออ่ะใครเป็นกอใครเป็นขอ ใครมุมเงยเยอะกว่ากันคนใกล้หรือคนไกล คนใกล้นะเพราะยิ่งใกล้มึงต้องยิ่งเงยไงโอเคป่ะไกลๆก็แบบมองอย่างงี้ไงใกล้ๆก็เงยขึ้นไปข้างบนโอเคป่ะงั้นแสดงว่าไอ้มุมห้าสามอ่ะเป็นของคนนี้พี่ขอเขียนด้วยสีน้ำเงินนะกันนะเนี่ยมองขึ้นไปเนี่ยมองขึ้นไปเนี่ยเทียบกับพื้นปกติเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเป็นมุมห้าสิบสามโอเคป่ะ ถูกไหม ส่วนไอ้คนไกลเนี่ยพี่เขียนด้วยสีแดงกันนะสีแดงกันนะสมมติว่าแม่ง